ลบสำนึกได้ด้วยบริสุทธิ์ใจว่าเขามองแต่มิ่งคนเดียวไม่ได้มองเอื้อยผู้หญิงแบบเอื้อยจะได้รักมายากยิ่งและเมื่อมีหัวใจให้แก่ใครแล้วไม่มีทางจะให้คนอื่นอีก เขาถอนใจยาวหันมายิ้มกับเอื้อยพลางพูดค่อยๆ พี่ถลำผิดถลำใจผิดแต่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเอื้อยรักมิ่งมากรักมิตรภาพของมิ่งที่มีต่อพี่ลบมากเอื้อยคิดว่าถ้าขืนปล่อยไปอย่างนี้ก็ร้าวรานใจกันวันหนึ่งจนได้อะไรทั้งหมดเราหันหน้าเข้าหากันเสียก่อนจะดีกว่าที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเกินกว่าจะแก้ไข <laughs> ลบหัวเราะจนหน้าแดงจับมือทั้งสองของเอื้อยขยำแรงๆด้วยความรู้สึกอันจับใจ เอื้อยเก่งมากเอื้อยเก่งจริงๆแทนที่เอื้อยจะรังเกียจหรือตีตัวออกห่างเอื้อยกลับหันหน้าเข้าปรับความเข้าใจวิเศษเหลือเกินมิ่งไม่รักเอื้อยแล้วก็ควายดีๆนี่เองเอาละลืมเสียเถอะและยกโทษให้แก่ใจพี่ที่ละลาบละล้วงไปแอบรักเอื้อยเข้าด้วยนะ เอื้อยหัวเราะเสียงแจ้วเจ้ยอย่างคนที่สำเร็จในความมุ่งหวังและเป็นสุข <laughs> เราเป็นพี่น้องกันนะจ๊ะพี่ลบตกลง เอื้อยกลับเข้าไปในห้องตอนนั้นพ่อละงานเพราะเหน็ดเหนื่อยเต็มทนมิ่งคนเดียวยังปั้มอยู่กับงานเอื้อยหน้าแดงชื่นระลื่นไปด้วยความผาสุกมิ่งหันมามองแล้วถาม ไปไหนมาน่ะทำอะไรหน้าตาแดงเอื้อยสบายใจแล้วเอื้อยแก้ปัญหายุ่งๆของเอื้อยเสร็จแล้วปัญหาอะไร เอื้อยมีจริตขึ้นมาบ้างจ้างเอื้อยก็ไม่บอกเป็นเรื่องของเอื้อยนี่จ๊ะ มิ่งมองได้แต่ยิ้มเห็นความน่ารักของเอื้อยไม่ส่างก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปเอื้อยยืนมองอยู่ข้างหลังสายตาเปลี่ยนไปด้วยความรักและบูชานึกในใจว่าดีสารพัดอย่างแต่ทำไมหนอไม่เอ่ยถึงความรักเสียบ้างเลยเรามีอะไรไม่ดีหรือมิ่งคนนี้ถึงไม่ได้รักเราคนอื่นเขายังมารุมรักนักหนา ส่วนลบเมื่อเดินออกมาเห็นหน้าแตงก็ส่ายหน้าไปมาพางพึมพำ แตงฉันเกือบชิบหายเกือบเสียคนแล้วดีถ้าไม่ได้เอื้อยชิบโหงแน่ คนอย่างนั้นอย่างนี้แตงยานคางพูดพร้อมยกนิ้วหัวแม่มือชูขึ้นลบกับยกสองหัวแม่มือคู่กันแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามกับแตง ผู้หญิงสวยอย่างเอื้อยความประพฤติวิเศษน้ำใจวิเศษใครๆก็ย่อมรักใช่ไหมแตงใช่แตงตอบด้วยหางเสียงไม่ค่อยพอใจเพราะคาดผิด ฉันก็เหมือนกันเกิดไปรักเข้ารักจริงๆแต่เอื้อยฉลาดฉลาดกว่าหญิงอื่นมากมายก่ายกองเขาเรียกฉันไปปรับความเข้าใจทำให้ฉันรู้ว่าไอ้ความรักของฉันน่ะเอาหัวชนฝาเล่นซะยังดีกว่า <laughs> แตงมิ่งเป็นคนโชคดีประเสริฐสุดเลยแต่มิ่งไม่ได้บอกใครเลยลบหัวเราะห้าแล้วก้มหน้ากระซิบบอกแตงแตงจึงเข้าใจลบถูกตอนนี้ชักพอใจความเป็นลูกผู้ชายของลบแล้ว พวกเรารู้แต่ว่าแม่เอ้ยก็รักพ่อมิ่งรักอย่างชนิดไม่มีใครรักเท่าแต่ลายนั้นของเราเขาเป็นยังไงฉันรู้จักมาก็เลยเรื่อยเอื่อยเฉยๆยิ่งกว่าควายเว้นเสียแต่ว่าท่าทางความเป็นห่วงใยก็คงมีบ้างหรอกแต่พี่ลบเล่าฉันฟังนะความรักไม่หักอกหักใจบ้างหรอกเหรอ ถ้าเอื้อยรักคนอื่นฉันจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันแต่เอื้อยรักมิ่งฉันกราบลาขอเป็นพี่ชายเอื้อยต่อไป แตงถลันลุกขึ้นยืนทันที นั่นมันต้องอย่างนั้นพี่ลบนี่ยอดชายคนหนึ่งฉันขอนับถือพี่จนวันตายผู้หญิงหาได้แต่เพื่อนหาไม่ได้คนเรามันต้องอย่างนี้เราสงสัยว่าพี่ลบรักเอื้อยพวกเราใจคอไม่ดีเลยเพราะเรารู้ว่าพ่อมิ่งรักพี่ลบมากมันจะเป็นเรื่องสามเศร้าไปดีไม่ดีต้องแตกเพื่อนแล้วเราบอกตรงๆเราเป็นฝ่ายของพ่อมิ่งมันจะชิบหายวายป่วงกันยกใหญ่เมื่อปรับความเข้าใจกันเสียอย่างนี้พวกเราที่แบกภูเขาไว้ในอกก็ถูกพี่ลบนี่แหละเป็นคนจับโยนทิ้ง ให้มันได้อย่างนี้เหมือนไม้กอเดียวกันพี่ ลบจึงค้นพบว่ามิ่งมีเพื่อนตายอีกหลายคนทั้งที่ไม่รู้ตัวแต่คนเหล่านั้นพร้อมสละทุกอย่างเพื่อเขา ในตอนเย็นใกล้ค่ำหลังกินข้าวเย็นกันอย่างเอิกเกริกแล้วมิ่งเองไม่ทราบว่าพวกเหล่านั้นฉลองอะไรกันลบพูดคุยอย่างสนุกสนานมีการดื่มเหล้ากันบ้างตามธรรมเนียมที่หนุ่มๆเหล่านั้นริเริ่มเป็นผู้ใหญ่และเป็นมานานแล้วลบตามมิ่งออกมาทั้งสองพูดจากันอยู่นานแล้วแยกทางกันไปตอนนี้เองที่มิ่งรู้ว่าเอื้อยรักตนรู้จากปากคนอื่นรู้จากลบซึ่งไม่ต้องการให้เรื่องอมพนำกันอีกต่อไปเขาเล่าหมดเล่าอย่างละเอียดเล่าอย่างไม่มีปกปิดและขอโทษมิ่งที่เกิดไปซ้อนรักเขา มิ่งตอบว่าฉันไม่คิดว่าเรื่องนี้ใครผิดใครถูกเพราะฉันเองก็ไม่เคยพูดกับเอื้อยเพราะรู้ว่าถึงอย่างไรฉันก็ยังเป็นเด็กอยู่ล่ำไปแต่ความรักลอยมาไม่ใช่ความรักแบบผู้หญิงของแม่พินโน่นเมื่อรักกันแล้วจะเป็นผัวเป็นเมียกันเมื่อไหร่ก็ไปอีกเรื่องอย่าให้คนรักคนดีและคนสวยที่เจตนาดีต่อมิ่งต้องเสียน้ำใจสิ มิ่งเดินเข้ามาในบ้านนายเอิบกับแม่นุ่มแต่งตัวกำลังจะออกจากบ้านแม่นุ่มบอกมิ่งว่าพ่อมิ่งป้าฝากบ้านด้วยจะไปธุระสักประเดี๋ยว เอื้อยอยู่ห้องข้างล่างนุ่งซิ่นสีชมพูกลางเก่ากลางใหม่สวมเสื้อผ้าป่านบางสีขาวผมรวบไว้ข้างหลังหน้าขาวโพลนไปด้วยแป้งนวลพอนายเอิบกับแม่นุ่มออกไปแล้วมิ่งเดินหน้าตาเฉยเหมือนคนตายเข้ามาหาเอื้อยพางก้มลงมองหน้า เป็นครั้งแรกที่เอื้อยกระดากอายหน้าแดงก่ำเบือนหน้าหนีไปอย่างนิ่มนวลแล้วถามเบาๆว่า หน้าเอื้อยเป็นอย่างไรนะถึงมองเพ่งเอาเพ่งเอาเอื้อยไปพูดอะไรกับลบ พูดเสร็จแล้วมันดีเอื้อยก้มหน้าตอบรับ ไม่พูดแล้วจะเดือดร้อนยิ่งกว่านี้ไปวันหน้าอย่าถามเอื้อยเอื้อยอายเพราะรู้แล้วที่พูดไปนั้นคนดีเขาไม่พูดกัน มิ่งจับมือเอื้อยดึงมาที่ม้านั่งหน้าประตูอันเงียบสงัดความเงียบสงัดและความมืดเข้าคลองเขานั่งลงข้างๆเอื้อย เอ้ยจ๋าหล่อนขานเบาๆไอ้ที่เอ้ยไปพูดน่ะเอ้ยพูดด้วยใจจริงเหรอใช่จ้ะเอ้ยมีใจอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้นจริงๆมิ่งเห็นเอ้ยเลวทรามนักเหรอเปล่ามันอันตรายเกินไปอันตรายสำหรับเอ้ยมันไม่ดีแก่ตัวเอ้ยเองถึงอย่างไรเอ้ยก็ไม่ควรจะพูดแต่เอ้ยก็พูดไปแล้วพูดเพื่อไม่ให้เพื่อนรักต้องเสียน้ำใจกันตัวเอ้ยจะเป็นอย่างไรก็ช่างหัวช่างเอ้ย หล่อนงอนขึ้นมาหน่อยๆแต่พอสิ้นงอนในพริบตานั้นมิ่งก็ต้องตกตะลึงเมื่อเอ้ยโถมตัวเข้ากอดและซบหน้าลงบนตักเขาเสียงหล่อนสั่นละคนสะอื้น เอ้ยไม่รู้ตัวมันถลำแต่เอ้ยก็ถลำใจมานานแล้วเอ้ยถอนใจไม่ได้มิ่งรู้ดีเว้นเสียมิ่งจะเห็นเอ้ยเป็นผู้หญิงอีกอย่างหนึ่ง เขาลูบหลังเอ้ยเบาๆเนื้อเย็นของหล่อนอวบอัดใจเขาเต้นแรงอากาศหนาวหรือร้อนดูมันช่างสับสนไปหมดนี่เป็นครั้งแรกที่เขาแตะเนื้อต้องตัวเพศตรงกันข้ามทั้งเป็นสตรีที่เขาไม่รังเกียจมีความดีมีความงามประจักษ์ใจมานานแล้วและมีความจงรักภักดีเสมอต้นเสมอปลายเขาก็สุดสิ้นของความเป็นตัวเองค่อยๆประคองเอื้อยขึ้นสวมกอดหล่อนและรัดไว้แน่นหัวใจเต้นราวกับกระโจนออกจากอกริมฝีปากแห้ง เอื้อยรักแสนรักมิ่งรักสุดชีวิตของเอื้อย ฉันก็รัก เขาพูดออกมาได้คำเดียวก็ได้ไออุ่นจากลมหายใจของเอื้อยก่อนแล้วริมฝีปากนุ่มก็ประทับเบาๆที่แก้มเขาร่างของคนทั้งสองแนบสนิทอ้อมแขนของกันและกันรัดแน่นแทบเนื้อจะปริทรวงอกของเอื้อยผู้บริสุทธิ์อัดแน่นอยู่กับทรวงอกของเขาเอื้อยจูบแก้มซ้ายย้ายมาแก้มขวาอย่างสุดสวัสดขาดใจเขาเองก็เช่นเดียวกันเส้นผมของเอื้อยหอมกลุ่นริมฝีปากบางๆนั้นพร่ำแต่คำว่ารักเขาจูบแก้มจูบคอของเอื้อยจนนับไม่ถ้วนว่ากี่ร้อยต่อกี่ร้อยครั้งมันช่างหอมลื่นชื่นใจอะไรอย่างนั้นมันช่างประทับวิญญาณอะไรปานนี้เอื้อยนี่เองที่เป็นความสุขเอื้อยนี่เองที่เป็นผู้แสนอ่อนโยนและสนองตอบความรักของเขาอย่างสุดแสนจะนุ่มนวลดังกับว่าเมื่อรักแล้วสารพัดในเรือนร่างเป็นของเขาแต่ผู้เดียว แต่ความรักก็ยังอยู่ในขอบเขตของธรรมชาติที่เร่งเร้าเกือบจะให้ถลำร่างกายไปถึงไหนตอนไหนซึ่งหากมันเป็นไปได้ความรักอีกเหมือนกันก็ทำให้เอื้อยพร้อมจะมอบให้ ความกลัวความหวาดหวั่นต่อขนบประเพณีต่อผู้ใหญ่และความด่างพร้อยของเอื้อยชะงักเขาและเอื้อยเรียกสติกลับคืนมาได้ เขาไม่ควรปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปจนถึงขั้นทำลายกันฉะนั้นทั้งสองจึงได้แต่นั่งตะกองกอดคุยสารพัดเรื่องจูบผมเผ้าของเอื้อยที่ลุยจากทรงง่ายๆเอื้อยจูบมิ่งมากกว่ามิ่งจูบหล่อนเอื้อยรักมิ่งเสมอหัวใจหรือยิ่งกว่าพอรู้ว่าชายที่คิดว่าหลงเฝ้ารักแต่ข้างเดียวรักตนตอบจูบของเอื้อยจึงมีทั้งความรักความตื่นเต้นและดีใจเมื่อสำนึกอย่างภาคภูมิว่าสิ่งที่ตนรักนี้คือของของตนที่จะต้องหวงแหนจะต้องรักและเทิดทูนไว้สำหรับตนแต่ผู้เดียว เมื่อความรักประจักษ์แจ้งแก่กันไม่ผิดอะไรกับโคถึกที่อยู่ในคอกพอเปิดปล่อยก็โลดแล่นลำพองสายตาที่เคยมองเอื้อยยังคลุมเครือนั้นบัดนี้แจ่มใสไปด้วยความรักความใกล้ชิดมีมากขึ้นจนแทบไม่อยากห่างกันเลยสักอึดใจเดียวเอื้อยแต่งตัวสวยขึ้นมิ่งก็ชักประณีตมากขึ้นความเฉยเมยที่มีต่อเอื้อยก็หมดไปมีแต่ความกระตือรือร้นกระทั่งกลายเป็นคนเอาใจใส่ต่อเอื้อยมากกว่าเอื้อยจะเอาใจใส่ต่อเขาเสียแล้วในไม่ช้านายเอิบกับแม่นุ่มก็จับความจริงได้ว่าเรื่องที่ลูกสาวตนรักมิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ความประจักษ์แล้วว่ามิ่งก็รักลูกสาวตนไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ปล่อยเขา นายเอิบบอกกับแม่นุ่ม ความรักก็เหมือนผลไม้เมื่อมันสุกงอมก็หล่นไปเองฉันเชื่อลูกและเชื่อมิ่งเท่ากับเราเชื่อตัวของเราเองเขาอยู่กับเราไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกไม่ใช่เขยก็เหมือนเขยมันอาจเป็นแล้วทั้งสองอย่างดูมันต่อไปดีกว่าที่เราจะเป็นเจ้ากี้เจ้าการเสียเอง กว่าถั่วจะสุกงามิไหมเหรอแม่นุ่มถามอย่างรอบคอบ เรื่องของคนอื่นอาจเป็นเช่นนั้นแต่เรื่องของเราเป็นอีกอย่างหนึ่งฉันยังไม่เชื่อจนกว่า เพื่ออีหนูเอื้อยท้องขึ้นมาพี่เอิบจะว่าอย่างไร นั่นแหละมันจะยิ่งกว่าการแต่งงานเพราะการแต่งงานเป็นประเพณีแต่การผูกพันทางใจทางสายเลือดยิ่งใหญ่กว่าอื่นใดฉันพูดอย่างนี้ไม่พูดอย่างพ่อที่เลวนะแต่พูดอย่างเข้าใจทุกอย่างดีหมด ประเพณีหรือการขืนใจจะผูกคนคนนั้นไม่ได้แต่ความรักจะผูกได้และเหนียวแน่นยิ่งกว่าอื่นใดทั้งหมดเราไม่ได้ผูกมิ่งเอื้อยไม่ได้ผูกแต่มิ่งผูกตัวเขาเองไว้กับความรักดีกว่าที่ใครๆจะทำอะไรเราจะทำเป็นรู้อะไรมากแล้วบังคับให้เป็นผัวเป็นเมียกันอย่างออกหน้าออกตาได้อย่างไรในเมื่ออายุเขาก็ยังกระไรอยู่เมื่อถึงกาลเวลาทุกอย่างจะเป็นไปตามเรื่องของมันเองเราเชื่อเอื้อยเราเชื่อมิ่งขอให้เชื่อฉันว่าเมื่อไหร่เด็กทั้งสองชิงสุกก่อนห้ามเขาจะมาบอกเราเอง ส่วนเอื้อยผู้เป็นทาสของความรักผู้เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและเทิดทูนมิ่งความรักของเธอเหนือสิ่งอื่นใดกระทั่งความรักได้ปิดม่านตาหล่อนเสียจากสรรพสิ่งทั้งหลายปล่อยตัวปล่อยใจให้กับมิ่งคนเดียวมิ่งและหัวใจของเขาเป็นของตนอุปทานของคนทั้งสองเป็นดังนี้แล้วความสัมผัสแต่ผิวเผินภายนอกก็เคยชินและหนักเข้าความรักก็ตั้งต้นด้วยอุดมคติหมดความหมายเหลือแต่ความเรียกร้องของธรรมชาติที่ต้องการมากขึ้นเหนือกว่านั้น เอื้อยลงมาพบตัวเองในห้องของมิ่งในคืนวันหนึ่งการกอดกายสัมผัสภายนอกเป็นเรื่องธรรมดาและเคยชินกันอยู่แล้วสิ่งแวดล้อมความเงียบสงัดและความมืดมักต้อนคนที่ตกอยู่ในภาวะอย่างที่ทั้งสองเป็นอยู่ให้ก้าวต่อไปและต่อไปต่อไปสู่ความมืดและมืดมนยิ่งขึ้นทึบยิ่งขึ้นอึดอัดยิ่งขึ้นกระทั่งเขาหมดความเหนี่ยวรั้ง ลมหายใจเอื้อยอุ่นอยู่ที่ซอกแก้มของเขาเส้นผมหล่อนกระจายส่วนหนึ่งอยู่บนหมอนส่วนหนึ่งอยู่บนต้นแขนมือหล่อนลูบไล้ไปบนแผ่นอกของเขาบางคราวละเมอเหมือนนกเล็กๆบางคราวเผยอตัวขึ้นจูบแก้มจูบคางเขากอดจูบหล่อนแน่นจนหล่อนอุทานออกมาเบาๆเพราะหายใจไม่ออก อากาศเยือกเย็นลงเป็นลำดับลมพัดแรงเสียงนกกลางคืนดังพึบพับผ่านหลังคาไปบางคราวมีเสียงนกกลางคืนที่ร้องกุ๊กกลู่มาจากยอดนุ่นริมรั้วร่างของหนุ่มสาวทั้งสองกระชับกันแน่นหัวใจอยู่ในแอ่งน้อยแอ่งเดียวกันแล้วทั้งสองก็ผ่านคืนนั้นอย่างดูดดื่มเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากระทั่งวันหนึ่งนายเอิบแน่ใจแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวของตนก็ปล่อยแม่นุ่มให้เรียกลูกสาวมาซักไซ้ไล่เลียงเอื้อยก็มิได้ปกปิดสารภาพหมดว่าตนได้เสียกับมิ่งแล้ว แม่ไม่ว่าอะไรแม่เอื้อยจะถลำไปถึงเพียงนั้นแม่จะน่าติเตียนสักหน่อยแต่เรื่องจะเป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยไปไม่ได้เอื้อยกับมิ่งรู้กันสองคนว่าได้ทำอะไรลงไปต่อมาก็แม่กับพ่อและจะรู้กันทั่วบ้านใกล้เรือนเคียงและถ้ารู้ถึงไหนมันจะได้อายเขาถึงนั่นแม่อยากให้เอื้อยพูดกับมิ่งซะให้เรียบร้อยให้จัดการสารภาพกับพ่อแม่เสียส่วนเรื่องอะไรนั้นพ่อแม่จะจัดการเองอย่าให้ได้อายเขาไหนๆเมื่อได้รักกันได้เสียกันแล้ว เอื้อยเอามาเล่าให้มิ่งฟังเขาก็ไม่ได้รีรออะไรที่จะไปกราบขอขมาในเอิบซึ่งก็รับขมาด้วยความเต็มใจและพอใจ ลุงแก่แล้วมีลูกคนเดียวความจริงไม่หวังพึ่งลูกแต่ไม่อยากจะมีชีวิตเห็นลูกเอาความอับอายขายหน้ามาให้พ่อแม่เอาแค่นี้เป็นพอแกรักเอื้อยของแกมากไหมล่ะตามิ่ง รักครับ การที่ให้ใครๆเขารู้ว่าแกมีเมียและเมียแกชื่อเอื้อยแกอายเขาไหมไม่อายครับลุงเอิบ งั้นเราจะทำอะไรอย่าให้มันอายขายหน้าชีวิตชนบทของเราขึ้นอยู่กับประเพณีเราต้องทำตามประเพณีเรื่องนี้เป็นภาระลุงเองแต่อย่าลืมลุงมีลูกคนเดียวรักลูกอย่างไรแกเห็นแล้วครับ แกได้ลูกของลุงไปรักมันถนอมมันสงสารมันอย่างน้อยไม่เท่าลุงรักก็ขอให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็พอจะทำให้คนแก่ขาพิการคนนี้และแม่ของเอื้อยนอนตาหลับ มิ่งไม่ได้คิดอะไรต่อไปการได้เสียกับเอื้อยซึ่งซ่อนไว้นานไม่ใช่เป็นการได้เสียเพราะวัยคะนองแต่เป็นเพราะความรักสุกงอมเกินความยับยั้งใจได้และความรักนั้นก็ไม่ได้จืดจางการได้เอื้อยเป็นเมียอย่างออกหน้าออกตากลับกลายเป็นความภาคภูมิใจของเขาเพราะว่าหลังจากได้เอื้อยมาเป็นเมียแล้วเอื้อยเกือบไม่เป็นตัวของตัวเองเอื้อยรักกระทั่งหล่อนต้องออกไปบอกมิ่งว่า เอื้อยรักมิ่งกระทั่งเอื้อยเกือบเป็นบ้าแล้ว มิ่งเอามือลูบผมขยี้เล่นเอื้อยจ้องหน้ามิ่งตาวามไปด้วยความรักแล้วก็หัวเราะฟันซี่เล็กๆขาวสะอาดสุกหน้าลงกับตักมุดไซศีรษะทั่วไปทั้งแผ่นอกเขา ความแตกแต่ไม่ใช่แตกว่าคนทั้งสองได้เสียกันหากแต่ว่าแตกกระจายทั่วไปหมดว่าคนทั้งสองจะแต่งงานกันเพราะนายเอิบกับแม่นุ่มออกจ่ายข้าวของสำหรับประกอบพิธีมงคล ลบเป็นลูกผู้ชายใจเด็ดจริงความยินดีของเขาปรากฏออกนอกหน้านับตั้งแต่วันนั้นเขารักษาถ้อยคำเขาไว้อย่างที่ใครทุกคนบูชาน้ำใจเขาแม้แต่มิ่งและเอื้อยลบทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยทุกคนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อเตรียมตัวสำหรับงานมงคล พอข่าวแพร่ออกไปถึงชาวบ้านร้านตลาดว่านายเอิบจะประกอบงานมงคลสมรสของเอื้อยกับมิ่งเท่านั้นนายผาดก็ประชุมยมกับใหญ่และพวกพ้องที่มาจากชุมแสงและปากน้ำโพอีก 2-3 คนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนสนิทเจ้ายมมีปัญหาน่าคิดถามผาดว่า ถ้ามันจะแต่งงานกันมันก็ต้องแปลว่าสองคนนี่อยู่บ้านเดียวกันมันต้องได้เสียกันแล้วพี่ผาดยังเสียดายอีกเหรอได้มาก็เหมือนกินน้ำใต้ศอกเขานา ทุกคนที่ได้ร่วมประชุมอยู่ที่นั่นเมื่อได้ฟังคำถามอย่างตรงไปตรงมาของยมก็สะอึกมองหน้านายผาดเป็นตาเดียวกันหมด เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องน้ำใต้ศอกแล้วผาดอธิบายแต่มันเป็นเรื่องคนถิ่นอื่นมาเหยียบจมูกอาเอิบเร่งให้ลูกแต่งงานก็เพราะจะหยามน้ำหน้าข้ากับพ่อข้าข้าถือเป็นเรื่องของลูกผู้ชายเมื่อข้ากับพ่อข้าถูกหยามเราจะทำอย่างไรต่อไป ก็แปลว่าเราต้องเหยียบมันกลับไป ยมว่าอย่างนักเลงแต่พี่ผาดไม่เสียดายนางเอื้อยนะข้าไม่ได้เสียดายมากกว่าลายเสือของข้าข้าไม่ได้เสียดายไม่ว่าเงินทองที่ข้าต้องเสียไปไม่ว่าเท่าไรแต่เราต้องล้างแค้นไม่ให้อายคนต่างถิ่นที่หน้าตาเหมือนไอ้ลูกหมาไม่มีท่าทางจะสู้คนอย่างเราได้ข้อนี้ต่างหาก ใหญ่ผู้พี่ชายซึ่งเป็นคนร้ายหนักหลังฟังมานานก็เอ่ยบาง ถ้าจะเอาขนาดนี้ก็ต้องไม่เสียดายคนไม่ว่าชีวิตฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาแต่เราประสงค์อะไร เอาตัวเอ้ยมาเอามาให้ประจักษ์ว่าถึงอย่างไรมันก็หนีมือข้าไม่พ้นข้าต้องการเพียงแค่นั้นข้าจะเอาเอ้ยไปหมกไว้กับข้าสัก 2-3 เดือนดูทีแล้วว่ามันจะท้องหรือไม่ท้องพอมันท้องอยากรู้นะไอ้มิ่งคนนั้นมันจะทำยังไงตาเอิบจะทำยังไง แปลว่าต้องเอาตัวนางเอ้ยไปด้วยยายซักต่อแน่นอนฉันต้องการตัวเอ้ย งั้นก็ฉุดแล้วพี่ผาดจะจัดการอย่างไรเรื่องของพี่ผาดเองฉันทำได้คือฉุดให้พี่ผาดส่งตัวให้พี่ผาดเท่านั้นเป็นพอเสียเท่าไหร่เสียไป งั้นขอสัก 50,000 ยายพูดอย่างลังเลกลัวว่าจะไม่ได้ตกลง ผาดว่าเจ้าล่วงหน้าเท่าไหร่ 25,000 พรุ่งนี้จ่ายตกลงแต่ยังมีสิ่งอื่นอีกที่ฉันต้องการเพื่อให้งานมันเร็วขึ้นพี่ผาดพอช่วยได้หรือไม่ได้อะไรบ้าง พี่ผาดจัดแจงของพี่ผาดให้ดีจะเอาไว้ที่บ้านหรือจะเอาไปไว้ที่ลัง เป็นที่รู้กันว่าลังคือที่ซุ่มซ่อนเสือร้ายผาดมีความระแวงภัยเต็มตัวฉะนั้นเขาจึงบอก ลัง ถ้าเป็นลังต้องเตรียมให้ดีแต่ฉันไม่รู้เหมือนกันลังอยู่ที่ไหนไม่รู้เสียก็ดีเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ไม่ต้องโทษกันว่าซัดทอดกันที่นี่สำคัญสุดคือเรืออย่าให้ฉันจัดดีกว่าเรือเนี่ยพี่ผาจัดมาเป็นเรือยนต์ค่อนข้างเร็วฉันเจ้าตัวส่งลงเรือให้แล้วเป็นเศษเรื่องของพวกฉันส่วนพี่ผาดไปจัดการกันสถานใดเป็นเรื่องพี่ผาดดีไหม ผาดตรองอยู่ครู่ก็พยักหน้า เข้าทีดี เป็นนั้นว่าเอาตัวลงเรือให้หากใครขวางเป็นแหลกนี่เป็นตอนของเราพอลงเรือแล้วเอาตัวไปแล้วเป็นเสร็จการ